วันนี้จะบอกวิธีการตั้งค่าเปลี่ยนวงเงิน การโอนเงินสูงสุดที่เราจะใช้โอนเงินในแต่ละวันนะคะ ก่อนที่จะไปดูวิดีโอฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันค่ะ วิธีการเราก็ไปเปิดแอปธนาคารของเราขึ้นมานะคะ ในคลิปนี้จะบอกวิธีของกสิกรนะคะ ก็กดเปิดเข้าไปในแอป kplus เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วก็ให้เรามองไปที่ตรงมุมขวาล่างนะคะ จะมีจุด สาม จุดที่เขียนว่าอื่นๆนะคะ เดี๋ยวเรากดลงไปตรงคำว่าอื่นๆเลยค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ก็ไปเลือกตรงคำว่าการตั้งค่านะคะ เดี๋ยวกดตรงนี้เข้าไปเลยนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ เขาจะให้เราใส่รหัสผ่านนะคะ เพื่อความปลอดภัย เพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะทำการเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะคะ เดี๋ยวเรากดรหัสผ่านของเราเลยค่ะ พอเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราไปตรงนี้นะคะ ตรงคำว่าวงเงินทำรายการ วงเงินการทำรายการโอน การเติมจ่ายอันนี้นะคะ เดี๋ยวเลือกอันนี้เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วก็จะเจอกับหน้านี้นะคะ ในนี้เนี่ยในแอปนะคะ เคยตั้งค่าเอาไว้นะคะ ว่าโอนเงินต่อวันนะคะ สูงสุดได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทนะคะ นี่นะคะ เขาจะโชว์มาเลยนะคะ ว่าในแอปของเราเคยตั้งค่าเอาไว้เท่าไหร่นะคะ ทีนี้สมมุติว่าถ้าทั้งวันนะคะ เราโอนเงินไปแล้ว หนึ่ง ครั้ง หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ครั้งละ ห้าพัน สอง ครั้งเป็น สองหมื่น นะคะ แล้วเราจะโอนเงินอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เราจะโอนไม่ได้นะ เพราะว่ามันเกินวงเงินที่เราตั้งไว้ก็คือ สามหมื่น บาทนะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะแก้ไขวงเงินนะคะ ให้ต่อวันเราสามารถโอนเงินได้เกิน สามหมื่น บาทนะคะ เราก็ไปกดตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ จะมีรูปดินสอนะคะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปตรงรูปดินสอเลยค่ะ พอเข้ามาแล้วก็จะมีปุ่มนะคะ ปุ่มเขียวๆอันนี้นะคะ เราเอานิ้วนะคะ ไปจิ้มที่ปุ่มสีเขียวนะคะ เราก็ลากไปทางขวานะคะ ลากไปทีละนิดนึงนะคะ ยอดเงินมันจะเพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้พอลองลากมานิดนึงนะคะ ในวงเงินอันนี้ก็จะเพิ่มเป็นแสนหนึ่งเห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองลากไปอีกนิดนึงนะคะ เถิบมาอีกนิดนึงมันก็จะปรับวงเงินขึ้นนะคะ ในนี้กลายเป็นห้าแสนแล้วนะคะ เดี๋ยวลากไปอีกนิดนึงนะคะ กลายเป็นล้านหนึ่งแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราลากไปอีกนิดนึงนะ อีกนิดนึงก็จะกลายเป็น สองล้านนะคะ ในแอปนะคะ ให้ตั้งวงเงินในการโอนต่อวันสูงสุดอยู่ที่ สองล้านบาทนะคะ ตรงนี้นะคะ เขาจะบอกไว้นะ แล้วก็เริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่ ศูนย์ บาทเลย เราจะตั้งเป็น โอนเงินต่อวันไม่เกิน หนึ่งพัน ก็ได้ หรือโอนเงินต่อวันไม่เกิน ห้าพัน ก็ได้ หรือต่อวันไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะ ว่าเราอยากจะตั้งค่าในการโอนเงินต่อวันผ่านแอป kplus อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เราก็ใช้นิ้วเลื่อนนะคะ เลื่อนเป็น ยอดวงเงินที่เราต้องการนะคะ พอเราเลื่อนวงเงินที่เราต้องการได้แล้วนะคะ เราก็ไปกดตรงนี้นะคะ จะมีคำว่ายืนยันนะคะ เดี๋ยวเรากดลงไปตรงคำว่ายืนยันนะคะ พอกดเสร็จปุ๊บนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ยอดวงเงินการโอนเงินต่อวันที่จะใช้ผ่านแอป kplus ได้แล้วนะคะ แค่นี้เองนะคะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ